คือผมอะทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วย แล้วมีตัดผ้าด้วย อย่างหนึ่งที่ต้องมีคู่กาย คู่บ้าน และคู่รถด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องอเนกประสงค์ ก็คือตัวนี้ครับ นี่คือเครื่องดูดฝุ่นแบบอเนกประสงค์ ดูดได้ เป่าได้ แล้วแม่งโคตรดีเลย อันนี้สมมติเป็นเศษผ้านะ โอเคไหม ยี่ห้อนี้นะ แล้วตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันดูดได้ มันเป่าได้ด้วย คือเขามีหัวต่อให้ คุณสามารถ หามึง คุณสามารถใช้มันเป็นไดร์เป่าผมยามจำเป็น แล้วมันทำได้ดีด้วย หรือจะเป็นเจ็ตแฟนก็ได้ เบสไหม รอแป๊บนึง หรือถ้าเกิดปลายปีคุณมีอันจำเป็นจะต้องเป่าลูกโป่ง เพื่องานปาร์ตี้อะไรสักอย่าง งานแต่ง งานวันเกิด หรืองานอะไรก็ได้ งานบวช งานอะไรก็ได้ ที่มีลูกโป่ง หรือที่นอนเป่าลมอะ ไอ้เครื่องเนี้ยแม่งเป่าได้ ผมไม่กล้าเป่ามันจนแตกนะ กลัวมันกระเด้งใส่หน้า ขี้เหร่อยู่แล้ว และนี่คือ tixx ที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นอเนกประสงค์มาก ถ้าชอบสินค้าอยู่ในตะกร้านะจ๊ะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย